เป็นไงฮะวันนี้มีมาริโอมาบ้านครับคุณแม่
เต้นนิดหน่อยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป
ก็รักโอ้อะ
ตอนนี้เราก็จริงๆก็อยู่ในช่วงเตรียมร้านนะฮะ วันนี้เราก็ทำเป็นโอมากาเสะ at home นะครับก็โดยเชฟจักรนะครับนี่เชฟใหญ่ของโอมากาเนสเรานะครับ วันนี้ปลาเราเนี่ยก็จัดเต็มมาเราของเข้าทุกวันนั่งเครื่องบินมาวันนี้มาริโอบอกว่าอยากทำซูชิมาริโอก็จะมาเรียนทำซูชิด้วยมือตัวเองครับผม
คือหนูคุยกับพี่แดนนี่เวลาว่ารายการเราจะมีดารามาบ้านอยู่บ่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นดาราชายอะค่ะมิวกี้ต้องได้หอมแก้มทุกคนที่มา
แล้วถ้าแขกรับเชิญเป็นผู้หญิงอะ เห็นไหม
พี่แดนหนูแบบเป็นผู้หญิงที่มีลูกแล้วแล้วแบบใครเขาจะมา
เห็นนะ ผมก็เป็นผู้ชายที่มีลูกแล้วมีเมียดุด้วย
แต่หนูแบบหนูอยากหอมผู้ชายเพราะว่ามันแบบ อย่างเงี้ยมันแบบ
ไม่ต้องเกี่ยงกันเดี๋ยวแม่เองค่ะ จบนะคะ ไม่รู้เขาแม่
ดูโอกัน
อารมณ์เหมือนตอนนี้เลยอ่ะเวลาแต่งงานจะมีห้องเจ้าสาว
นี่แหละนี่แหละ นึกว่ามาริโอ แดนนี่นี่เอง
อ้าวเขาไม่ดีใจแล้ว
ดีใจสิ
เจอกันบ่อยแล้ว
ดีใจแต่เจอกันบ่อยแล้วไง เหมือนมีคนมาแล้วเลยเนี่ย เหมือนมีคนมาแล้วเหมือนมีคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างในก่อนแล้วเราก็มาเปิด
ให้โอมาจะเอกตรงเนี้ยแบบทำเป็นแบบโอ้แบบเปิดประตูหน่อยดีมีอะไรอยู่ในนี้ไม่รู้ อย่างงี้
แล้วถ้าเขาเปิดมาแล้วเห็นเราแล้วเขาช็อกล่ะ
เราแอบดูโออยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว
โอ้ขอบคุณครับพี่
ตั้งแต่3 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะ เราขออย่างเดียว
อะไรฮะ
เราอยากหอมแก้มโอ
เฮ้ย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 
พี่ต้องถาม สามีพี่
ลูกร้องลูกร้องลูกร้อง
ขอหอมแค่ครั้งเดียว
ลูกร้อง
ครั้งเดียว
น้องลูกหิวนม
เรารักโอจริงๆ เมื่อกี้โอให้แล้ว ไม่มากัก
ให้อะไร
ให้หอมแก้มโอ้ไงเมื่อกี้นั่งเปิด Google ดูอยู่ว่าเขาเกิดที่ไหนวันอะไร ในเรื่องรักแห่งสยามหนูจำตอนที่เขาใส่เสื้อสีเขียวนั่งกินโต๊ะอาหาร4 คนได้ หนูจำได้ดี
เราเล่นรักแห่งสยามเนอะ
นะโหนี่ไงดูทุกวัน
รู้ นี่เหรอ
เปิดซีดีวนลูปวนลูป ขอหอมทีเดียวใครมาบ้านนะเราต้องหอมเขาเพราะว่ามันเป็นกำไรที่เมียเราได้
หนุ่ยมาหอมหนุ่ย
มาพี่หนุ่ยมา
อะไรอ่ะคุณมิวกี้ไปไหนอ่ะ คุณ มิวกี้ลูกร้องมิวกี้
หนาว
ไม่หนาว
ตอนนี้โอจะเป็นหวัดแล้ว
โอ้กลัว เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาน้ำให้โอ้ก่อน พี่โทษหนูไปเอาน้ำให้โอ้ก่อนนะคะ
ไปเลยครับมันไม่มีขาคู่ครับมัน
ตอนนี้นะฮะตรงนั้นก็กำลังเตรียมตัว เซตฉาก ถ่ายวันนี้มาริโอจะทำเป็นเชฟนี่ เดี๋ยวผมสอนเอง กับมือล้อเล่น เชฟจักรดิ <laughs> ชาวแดนเนรมิตนะฮะก็ไปดูได้มาริโอเวิลด์นะฮะโอลันลา ช่วยไปคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะว่า ชาวแดนเนรมิตมาแล้วเว้ย บุกมาริโอเวิลด์หน่อย วันนี้แหละครับจริงๆก็พวกนี้นั่งเครื่องบินมาหมดเลยเนี่ย นี่คือคินเมได ที่แบบเป็นปลาตาโตสีทอง แล้วก็เนี่ยพวกปลาตามฤดูกาลนี่ก็เป็นแบบจับธรรมชาติ นั่งเครื่องบินมาหมดเลยนะนี่นั่งเครื่องบินมา ที่น้ำหนักเท่านี้ คือไม่รู้จะคัดยังไงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 
โอ้
ทุกตัวเป็นเกรดประมูลหมด แต่ตัวนี้จะประมูลแบบมีเลขติด ก็จะพิเศษขึ้นไปอีก ครับผมมาชิมกันดีกว่าพร้อมจะสาดอูนิหรือยังฮะ นี่ครับอย่างนี้เลยครับ
ทำไมต้องเป็นหลังมือพี่แดนนี่
หลังมือเนี่ยเอาจริงๆเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่มัน
สะอาดเหรอพี่
สะอาดแล้วก็สัมผัสน้อยที่สุดแต่จริงๆมันก็คือแอคอาร์ตอะเอาเท่ๆ <laughs> นี่ครับตัวนะครับอย่างนี้เลย
เยอะไปป่ะครับพี่แดน
อันนี้คือเป็นแบบให้ชิมความหวานนะ ไม่ผมไม่ใส่โชยุไม่ใส่วาซาบิให้ด้วย
โอ้โหอร่อยมาก
หวานเลยพี่
ไม่ใส่โชยุไม่ใส่วาซาบิไม่ใส่อะไรเลยเพียว
อืม
มากเลยอ่ะ
ไม่มีกลิ่นน้ำมัน
อืม
ตอนขี่มอเตอร์ไซค์มา
นี่มาริโอหั่นจริงๆสวยป่ะสวยนะเนี่ยเซตเนี่ยสวยมากเลยเรียงปุ๊บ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 เหมือนร้านเลย
พี่โอทำหรอ
พี่ทำเอง
ไม่ใช่หรอก นี่ดูจากรอยคมมีดก็รู้เลยว่าอันไหนโอทำ
เปิดกัน
วัดแสงก่อนค่ะแล้วก็ติดเข้าไปหน่อย
อื้อหือ
เขาใส่มา
อันนี้เป็นที่เลื่อยครับผม
ต้องขอขอบคุณโอมากานิชด้วยนะครับ ขอบคุณพี่แดนนี่ด้วยนะครับ ขอบคุณเชฟของเราด้วยนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับ ถ่ายทอดวิชานะครับเดี๋ยวผมอาจจะรับไม่ได้นะฮะแต่ก็ขอบคุณครับที่สอนเราแล้วก็ขอบคุณที่ได้ให้เรามากินอาหารที่แบบอร่อยมากๆวันนี้ครับพี่โช
ชาวแดนเนรมิตนะฮะก็ไปดูได้ Mario World นะฮะโอลันลา ช่วยไปคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะว่า ชาวแดนเนรมิตมาแล้วเว้ย บุกมาริโอเวิลด์หน่อย
อย่าไปทำรถอ้อ ดมหัวอ้อแทน
นี่ ตอนนี้มาริโอไปแล้วนะ
กลัว
ยอมทิ้งรถเลยนะ กลัว